สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามการเตรียมความพร้อมของไทย เพื่อรองรับการขนส่งระหว่างประเทศผ่านรถไฟไทยลาวจีนกันบ้าง ล่าสุดกรมการขนส่งทางรางระบุว่า ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดหนองคายและในประเทศ พร้อมเร่งรัดการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงในระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาหนองคาย ให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รวมถึงโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ขนาด หนึ่ง เมตร ในช่วงขอนแก่นหนองคาย และเตรียมการพัฒนาพื้นที่ ไอ ซี ดี เพื่อพักสินค้าด้วย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการขนส่งทางรางได้เผยการเตรียมความพร้อมรองรับการขนส่งระหว่างประเทศผ่านรถไฟไทยลาวจีน ซึ่งจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะมีการเชื่อมต่อจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้ามาบรรจบประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดหนองคาย โดยเส้นทางการขนส่งดังกล่าวจะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดน ส่งเสริมเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดหนองคาย และการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย กรมการขนส่งทางรางบอกอีกว่า การพัฒนาระบบการขนส่งทางราง เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้น ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการรองรับการเชื่อมต่อระบบทางรถไฟไทยลาวจีน โดยการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมสามฝ่าย คือไทยลาวและจีน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการเตรียมความพร้อมรองรับการขนส่งระหว่างประเทศผ่านรถไฟไทยลาวจีน นับตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อขับเคลื่อนพร้อมผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูง นอกจากนี้ยังเร่งรัดการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงในระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาหนองคาย รวมถึงโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ขนาด หนึ่ง เมตร ในช่วงขอนแก่นหนองคาย และเตรียมการพัฒนาพื้นที่ ไอ ซี ดี เพื่อเป็นพื้นที่พักสินค้าตรวจปล่อยของขาเข้า และบรรจุของขาออกที่จังหวัดหนองคาย ให้พร้อมรองรับการขนส่งสินค้าประเภทตู้คอนเทนเนอร์ ผ่านระบบการขนส่งทางราง โดยมีการเตรียมความพร้อมดังนี้ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทาง และการขนส่งสินค้า ทางรถไฟจากจีนตอนใต้เชื่อมต่อกับสปป.ลาว โดยการเชื่อมต่อการเดินทางและการขนส่งสินค้าข้ามแดนผ่านทางรถไฟช่วงหนองคายเวียงจันทร์ แม้เส้นทางของรถไฟไทยลาวจีนอยู่ระหว่างการดำเนินงานเชื่อมต่อเป็นเส้นทางเดียวกันเข้ามายังประเทศไทย เพื่อแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความพร้อมและสร้างความเชื่อมั่นในการขนส่งสินค้าทางรถไฟ จึงได้มีแนวทางการดำเนินงานทั้งระยะสั้นและระยะยาว เพื่อรองรับการขนส่งระหว่างประเทศทั้งสินค้าและผู้โดยสารในเส้นทางนี้ อีกทั้งได้บูรณาการกับแผนงานโครงการที่จะเกิดการบูรณาการส่งเสริมการคมนาคมขนส่ง ระบบโลจิสติกส์ ผ่านการขนส่งทางราง ทางถนนเพื่อขนส่งสินค้า ไปยังท่าเรือสร้างโอกาสและอนาคตการส่งออกของประเทศไทยต่อไป สำหรับแนวเส้นทางโครงการรถไฟจีนลาวเตรียมจะเปิดดำเนินการ ในวันชาติของสปป.ลาว มีระยะทางประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีสถานีทั้งหมด สามสิบเอ็ด สถานี เริ่มต้นที่นครคุนหมิง มณฑลยูนนาน เชื่อมต่อที่เมืองบ่อเต็น สปป.ลาว และมีปลายทางที่นครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งอยู่ใกล้กับจังหวัดหนองคาย โดยประเทศไทยอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร กำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับระยะที่สอง นครราชสีมาหนองคาย มีระยะทาง สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ปัจจุบันได้ออกแบบรายละเอียด โดยมีกำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยเตรียมหารือร่วมกัน สาม ฝ่าย เพื่อเตรียมการเดินรถเชื่อมต่อไทยลาวจีนต่อไป สอง การพัฒนาระบบขนส่งทางรถไฟเชื่อมต่อไทยลาวจีน ขณะนี้ได้มอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.พิจารณาจัดขบวนรถรองรับการเดินทางช่วงหนองคายเวียงจันทร์ และรองรับปริมาณการขนส่งสินค้าทางรางที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นที่สถานีท่านาแล้งของสปป.ลาว นำไปสู่การเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างประเทศ จากเดิมปัจจุบันได้มีรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย ผ่านสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง ขาไปสองขบวนและขากลับสองขบวนนั้น การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เพิ่มเติมตารางเวลาการเดินรถ เมื่อมีการเชื่อมต่อในเส้นทางดังกล่าวแล้ว จะเพิ่มขบวนรถขาไปเจ็ดขบวน และขากลับเจ็ดขบวน รวมมีการเพิ่มจำนวนขบวนรถเป็น สิบสี่ ขบวน อีกทั้งได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติม ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรางของประเทศไทย ซึ่งการเตรียมความพร้อมของฝ่ายไทย ในการเชื่อมโยงทางรถไฟไทยลาวจีน ประเทศไทยได้มีการเตรียมความพร้อม ในการเปิดเส้นทางรถไฟจีนลาวไว้ โดยมีการพัฒนาสถานีหนองคาย ให้รองรับการขนส่งผ่านสะพานเดิม โดยพัฒนาบริเวณสถานีที่มีพื้นที่ประมาณ แปดสิบ ไร่ ให้เป็นพื้นที่ตรวจปล่อยสินค้าระหว่างประเทศ และมีการเปลี่ยนถ่ายจากถนนสู่ราง โดยให้เอกชนเช่าบริหารจัดการพื้นที่ สี่ แปลง อีกหนึ่งแปลงเป็นพื้นที่ส่วนกลาง การจัดเตรียมพื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับศูนย์ย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้า สามารถรองรับการแลกเปลี่ยนสินค้าจากรถไฟที่เข้ามาจากจีนและลาว และส่งออกไปยังลาวและจีน โดยตั้งอยู่ในพื้นที่ด้านหลังของลานขนถ่ายสินค้า สำหรับกองเก็บตู้สินค้าประเภทต่างๆ รวมถึงอาคารสำนักงาน คลังสินค้า และอาคารประกอบอื่นๆ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออก รวมถึงศูนย์การเอ็กซเรย์ตู้สินค้า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการแบบ One Stop Service สาม การสร้างสะพานมิตรภาพรองรับการขนส่งทางรถไฟโดยเฉพาะ พิจารณาการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ใกล้กับสะพานเดิมที่มีอยู่แล้ว โดยอาจจะแยกเป็นสะพานเฉพาะสำหรับทางรถไฟเท่านั้น รวมทั้งการจัดเตรียมพื้นที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับปริมาณการขนส่งที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในอนาคต โดยก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ซึ่งอยู่ห่างจากสะพานเดิมประมาณ สามสิบ เมตร โดยเป็นสะพานรถไฟที่มีทั้งทางขนาด หนึ่ง เมตร และ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร โครงสร้างสะพานจะเป็นรูปแบบสะพานคานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่อง ก่อสร้างโดยวิธีคานยื่นสมดุล ครับการเชื่อมโยงทางรถไฟไทยลาวจีน ถือเป็นโอกาสสำคัญของทั้งสามชาติ ในการขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจของกันและกัน และหากมีการเชื่อมโยงโครงข่ายอย่างสมบูรณ์แล้ว จะทำให้การค้าการขายของบริเวณนี้ อาจจะกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและการค้าที่มีความคึกคักอีกแห่งหนึ่งของโลก เผลอๆอาจจะใหญ่ที่สุดในโลกก็เป็นได้ เนื่องจากหากพิจารณาจากที่ประเทศไทยมีประชากรเกือบ เจ็ดสิบ ล้านคน สปป.ลาว เจ็ด ล้านกว่าคน และจีนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน รวมทั้งสามชาติเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน เมื่อเปรียบเทียบกับทวีปยุโรปที่มีประชากรประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านคน และสหรัฐอเมริกาที่มีประชากรประมาณ สามร้อยยี่สิบแปด ล้านคน รวมกันประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน ซึ่งประชากรน้อยกว่าไทยลาวจีนรวมกันเสียอีก นี่ยังไม่นับรวมกับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียน และหากไทยใช้ประโยชน์จากกลุ่มบิมสเต็กที่มีสมาชิกรวม เจ็ด ประเทศ คือบังกลาเทศ ศรีลังกา อินเดีย ไทย เมียนมา เนปาล และภูฏาน ซึ่งมีประชากรรวมกันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน โดยใช้ท่าเรือระนองของไทย เชื่อมโยงขนส่งสินค้าก็จะทำให้เข้าถึงตลาดที่มีขนาดมหึมามาก ดังนั้นนี่คือโอกาส แต่แน่นอนว่าทุกอย่างไม่มีอะไรที่ดีไปทุกเรื่อง มีสองด้านเสมอ จึงอยู่ที่ว่าเราจะหาประโยชน์อย่างไร และจะทำอย่างไรให้เราเสียเปรียบน้อยที่สุด แต่หากไม่กล้าทำอะไรเลย โอกาสที่รออยู่ตรงหน้าก็ไร้ความหมาย การพัฒนาประเทศชาติก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ